นี่นะครับยานคพะ สถานีเมโทรศูนย์รวม จุดรวมเมโทรนะครับยานคพะ เพื่อนๆวันนี้จะเดินทางกลับสนามบินนะครับจากเมือง สถานี เยนิกะปึกนะครับ เมโทรใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง24นาทีนะครับจากตรงนี้ไป เราจะขึ้นสายสีเขียวนะครับ M2 ไปก่อนนะครับใน ตอนแรกนะครับขบวนแรกที่เราไปลงที่ ไกเรเทเพ่นะครับ สถานีไกเรเทเพ่
ต้องถ่ายหมด
ไม่นานก็มาถึงแล้วนะครับสถานีไกเรเทเพ่ของสายสีเขียวนะ M2 จากตรงนี้เราจะต้องเดิน ไปขึ้นอีกสายนึงครับสีม่วง M11 นะครับเพื่อที่จะไปสนามบิน นี่นะครับดูป้ายด้านบนไปตามนี้เลยครับ M11 ครับตอนนี้หาทางเข้าก่อนตรงนี้ครับ M11 Line เข้าตรงนี้ไปได้เลยนะครับ
ให้เขาไปก่อนนะ
บันไดเลื่อนเสียครับเดินขึ้นมา ก็ไม่หนักเท่าไหร่ครับแต่ก็พอได้ ให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะครับเขาจะมีแถบสีม่วงให้เราเห็นนะครับ เราเดินไปตามแถบสีม่วง ไปจนถึงสถานีกายเลเทเป้นะครับของสายสีม่วง
Makineyi, parayı makineye sokup. Yok abi, burada. Biz de önceden yapıyoruz. Ben bilmiyorum, benden önce yapılıyor.
อ้าวแถบหายดูป้ายต่อนะครับ สีม่วง ดูตามป้ายไปแล้วกัน M11 รับรองไม่หลงแน่นอน เนี่ยมันคืออันเนี้ย จะบอกว่าต้องลงไปลึกหลายชั้นนะครับ3หรือ4ชั้นประมาณนี้ เรามาถึงแล้วครับเพื่อนๆสถานีกาดิเทเป้สีม่วงนะครับ เพื่อนๆเต็มเลยครับ มาถึงแล้วครับสถานี อีสตัน ต้องขึ้นไปอีก แถว-3ขึ้นไปจนถึง1ข้างบน ก็นั่งมาแป๊บเดียวนะครับไม่ได้ ถ่ายภาพอะไรเลยก็มาถึงสถานี ที่สนามบินแล้วครับก็ขึ้นไปอีกหลายชั้นนะครับ ออกเนี่ย ออกเลย
อ๋อ
แล้วมีป้ายนี้ ตารางการบินก่อน ขึ้นนี่
Please wait. Your request is in process.
46
อืม
เหลือ 46.8
เหลือ 46อืม
Kartınızı alandan çekmeyiniz. Kart yüklemeniz gerçekleşti.
ต้องขึ้นไปอีก3ชั้นนะครับ ถึงชั้นระดับสนามบินนะครับอีก3ชั้น
นี่เราขึ้นมากี่ชั้นแล้ว
แล้ว ครับใช้บันไดเลื่อน จะได้มองเห็นอะไรบ้าง บอกได้เลยว่าเดินกันยาวๆจริงๆครับ จาก สถานีข้างล่างใต้ดินขึ้นมาบนนี้ ถึงสนามบินแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะ หาทางเดินเข้าไปนะครับ ครับการเดินทางกลับนะครับ โดยสรุปนะครับ ขึ้นสีเขียว M2 นะครับ มาต่อสีม่วง M11 ก็มาถึงสนามบินแล้วครับ 2 ต่อ